หลับไปเลยก็ได้นะหลับยังไงที่รักที่รักอ้าวอืม
อะไร
อ๋อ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 ร้อนน่ะร้อนน่ะ
ถอด ถอดเสื้อทำไมเนี่ย
เลยตื่นเข้ามาร้อนเฉยๆครับ
อะไรของเราเนี่ย
อากาศมันร้อนอ่ะ
เรา เราลองมาคบกันดูไหมอะ
นี่คือคำตอบของผมแล้วกัน ถ้างั้นฝากเจ้าได้นะ
รักนะ ที่รัก
เขาชอบนอนท่านี้น่ะ
ทำไมนอนตัวเก่งเลยน่ะเป็นไรปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เคยนอนกับผู้หญิงมาก่อน
นอนตัวแข็งไปหมดเลยเนี่ย
นอนท่านี้ก็ได้หรอไม่เป็นไรเขาชอบอันนั้นท่านี้แหละเขาขอแบบเขาขอถอดกางเกงได้ไหมอ่ะ
จะถอดทำไมจะบ้าเหรอ
ไม่เขาเป็นเขาไม่ชอบใส่ขายาวเวลานอนอ่ะมันรู้สึกอึดอัดอ่ะได้ไหมอ่ะที่รักนะนะ
ก็ได้แล้วแต่ถ้ามันอึดอัดก็ถอดเถอะอุ้ยตกใจอะ
หลับยังอ่ะ
อะไร
หลับไปเลยก็ได้ที่รักเดี๋ยวเขาแบบอยู่กับแฮกเนี่ย
นอนไม่หลับก็แค่เพลียๆเฉยๆคิดอะไรอยู่เนี่ย
นอนไปเลย เปล่าหลับยังอ่ะฮัลโหลที่รัก
อะไร
ที่รัก <laughs> ยังไม่หลับอีกเหรอ
ไม่หลับทำไมจะทำอะไร
หลับไปเลยเปล่าหลับไปเลยก็ได้นะหลับยังไงที่รักที่รักอ้าวอืม
อะไร
อ๋อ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 ร้อนน่ะร้อนน่ะ
ถอด ถอดเสื้อทำไมเนี่ย
เลยตื่นเข้ามาร้อนเฉยๆครับ
อะไรของเราเนี่ย
อากาศมันร้อนอ่ะแดดมันส่องอ่ะอืม มันร้อนอ่ะ หลับยังอ่ะ
เราก็นอนไปเถอะพูดเยอะจังเลยเราอะฮะ
โอ๊ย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 
เป็นอะไร
เปล่า หลับไปเลยก็ได้นะ
อะไรของเราเนี่ยนอนดิ้นด้วย
ที่รักมันนอนตรงขวามือได้ไหมอ่ะมันนอนไม่ถนัดอ่ะ กอดเขาด้วยดิ
ก็นอนดีๆดี
นอนท่านี้แหละ
ให้กอดเลยเหรอ
ขยับเข้ามาใกล้ๆใช่
โอ้ยกางเกงขาดปะน่ะกางเกงขาดปะน่ะ
อ๋อมันใหญ่ไปหน่อยอ่ะเข้ามาใกล้อีก
ไม่ได้อะดิ ไม่ได้
ขี้เก่าเราหอมไหมอ่ะ
เหม็นดิ
เราก็อาบน้ำทุกวันนะหอมไหมอ่ะไม่เป็นไร มาท่านี้แหละ หลับยังหรอที่รัก
เราก็บอกว่าเราไม่หลับง่ายๆหรอกเธอก็คิดอะไรของเธอตลอดเลยเนี่ย
เอาตรงเลยนะ เราไม่อยากอ้อมอ้อมค้อมแล้วอ่ะ ก็เธอ เราซื้อถุงมาแล้วอ่ะ
แล้ว
ถ้าไม่ได้ใช้เดี๋ยวถุงมันจะบูดอ่ะ
ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เนี่ยใส่ไว้ในลิ้นชักไปก่อนก็ยังไม่พร้อม
มันยังไม่พร้อมอ่ะเพราะอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่พร้อมไง
ไม่พร้อมยังไงอ่ะ
ประจำเดือนมา
อ่ะเอ้าแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมต้องบอกด้วยอ่ะ
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ
แล้วทำไมรับเราเป็นอะไรเราหงุดหงิดอะไรเนี่ย
ก็เปล่าก็แบบทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะว่าแบบประจำเดือนมา
ก็ไม่ได้คิดจะไอ้นี่กันสักหน่อย
ผ่าไฟแดงปะล่ะ
หวัง
ทำไมอ่ะไม่ได้หรอ
ครั้งแรกก็จะอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ผ่าได้นะตำรวจไม่จับ
ไม่เอา แค่นอนกอดกันก็พอแล้ว เนี่ยไม่พอเหรอ
จับไอ้นั่น จับไอ้นั่นหน่อยดิ
อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
จับไอ้นั่นหน่อย
ไม่เอา
หมายถึงว่าจับจับจับมืออะจับมือนอนหน่อยจับมือหน่อย
โอเค ก็เอามือมาดิ
มือมือมืออยู่ตรงจักรแล้อะจักรแล้เธออะขอชิมหน่อยไม่ได้หรอ
ชิมอะไร หิวเหรอ
อืมอยากชิมอยากชิมที่รักอะ
เดี๋ยวไปทำอะไรให้กินเอาไหม
ไม่เอาอะนอนอย่างเงี้ยดีแล้วไม่ร้อนหรอที่รักถอดเสื้อเลยก็ได้นะ
จะบ้าเหรอ ไม่
มาอะไรก็อยู่ก็อยู่กันสองคนน่ะอายทำไมอะ
ไม่ร้อนห้องมันก็ ห้องมันก็มีแอร์
โอ้ยกระแดดมันส่องอะชิมไม่ได้หรอ
ก็ห่ม ก็ห่มผ้าดิ ยังไม่ถึงเวลา มันเร็วเกินไป เดี๋ยวคนอื่นเขารู้เขาจะคิดยังไงอะ คิดว่าเป็นผู้หญิงง่ายๆดิ
ตื่นยังอะเช้าแล้วอะก่อนไปอะเราถามยังดิ
อะไรคะ
เราจะได้ทำเมื่อไหร่อะ
เรารีบขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็แค่ถามดูว่าได้วันไหนแบบ
มันจะต้องมีระบุเลยหรือไงว่าวันที่เท่าไหร่
เราไม่ก็ไม่เป็นไร
ก็ต้องรอประจำเดือนหมดก่อน
โอเคก็คือถ้าไปจำเดือนหมดก็คือได้ทำเลยใช่ไหม
นี่ก็เกินไปปะ คิดแต่เรื่องนี้เลยเหรอ ฮะ
เปล่าก็อยากก็อยากเสียครั้งแรกให้กับที่รักอะ ไปหาเพื่อนๆไหมอะ
เสียงอะไรอะ
เสียงไงอะ
ได้ยินเสียงอะไรปะ
เสียงไงอะ
ห้องนี้เคยมีใครตายปะ
เอาไปดูให้เสียงใครวะ ไม่มี เอาว่าไงครับผม
โกนหนวดหน่อยไหมล่ะ
อ๋อไม่ไม่แง่เท่เรา
ไม่เอา
เท่เราแบบเนี้ยแปรงฟันก่อนไหมอะมาแปรงฟันกัน โอ๊ยทำไรอะ โอ๊ยทำไรอะแปรงฟันก่อนไหมแปรงฟันกันแปรงฟันกัน
ก็แปรงดิ เนี่ยบีบยาสีฟันให้แล้ว
ทำไมเราหล่ออย่างนี้เนี่ย
<laughs>
หล่อจริงเลยเราเนี่ยหล่อไหมที่รัก ทำไรอะ
เก็บของ
เก็บแหละ
ไม่บอก
แปรงฟันเสร็จยังอ่ะนี่แปรงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว กล้ามก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ก็ออกกำลังกายทุกวันนะ
ออกกำลังกายออกยังไงอะ
ก็คล้ายๆเหมือนชักเสาธงตอนแปดโมงเช้าทุกวันอะชักขึ้นชักลงอ่ะมันเลยได้ใช้ช่วงแขนเยอะดิ
ไม่น่าล่ะ แขนล่ำเชีย
มันมันแบกธงมันใหญ่ไง
ธงใหญ่เลยวะ
ธงมันใหญ่ก็เลยได้กล้ามเยอะหน่อยอ่ะมันหนักด้วยเจ็ดสิบเก้ากิโลอ่ะ อืม น่าลองแปลงร่างเลย
นั่งทำไมไม่เอา
ถอดเสื้อไม่อาบน้ำหรอ
ไม่อาบ เดี๋ยวกลับไปอาบที่บ้าน
อืมอาบที่นี่ก็ได้
ไม่เอา
อาบที่นี่ก็ได้อ่ะถอดถอดอ่ะถอดถอดถอดเดี๋ยวออกไปนอกก็ได้อ่ะถอดถอดถอดได้นะถอดเสื้อได้นะเดี๋ยวออกไปนอกได้ให้ต้องการอะไรบอกแล้วกันโอเคปะ
โอเค
ถอดเสื้อนะรู้เปล่าเดี๋ยวเป็นหวัด เอ่อเอายาสีเอาสบู่ไหมอ่ะ
โอ๊ยตกใจ เข้ามาทำไม
เอาสบู่ไหมอะครับ
เข้ามาทำไมเนี่ย
เอาสบู่ไหมอะครับวันนี้เอาสบู่มาให้อ่ะโอ้ย
ออกไปเลย
โอ้
เข้ามาทำไม
อุ้ย เก็บนะที่รักเอาสบู่มาให้น่ะ
มันมีแล้วปะ
อ๋อลืมลืมโทษทีโอเคเอาผ้าเช็ดตัวไหมอะ
อีกแล้วนะ แล้วนั่นมันเป็นอะไรอะ ไอ้นั่นอะ
อ๋อ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะ
อ๋อ ก็เปล่าไม่มีอะไรมันมันเป็นอย่างเงี้ยทุกวันแหละ
มันเป็นโรคเหรอ
ฮะ
มันเป็นโรคปะ
อืมเปล่าอ่ะมันมันเป็นอย่างเงี้ยแหละตอนเช้ามันตื่นมามันชอบเป็นอย่างเงี้ยแหละมันชอบขันอ่ะไก่มันขันอ่ะแกต้องการระบอกแล้วกันนะไม่ถอดกางเกงเหรอ
จะถอดทำไมล่ะ
อ่า มันต้องถอดกางเกงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาอ่าไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมีอะไรก็บอกแล้วกันนะถอดกางเกงด้วยแล้วกัน
มันถอดไม่ได้ มันถอดได้เหรอ
ต้องการอะไรบอกนะที่รักอยู่ปะเนี่ย
ครับ
ต้องการอะไรบอกนะอ่าเสร็จแล้วบอกนะเสร็จยังอ่ะปวดฉี่อ่ะเสร็จยัง
มันทำนี่ก็เข้ามาบ่อยจังเลย
เอาก็ปวดฉี่อ่ะเสร็จยังอ่ะเสร็จยังหรอปวดฉี่อ่ะปวดฉี่อ่ะ
ฮะ เสร็จแล้ว
โอ้อะไรวะจะเป็นขี้ก่อนปวดขี้เปล่า
ไม่ปวดเธอก็อุ๊ยเหม็นนะเนี่ย
โอ้ยขี้ไปกองส้วมเลยแป๊บนึงขอขี้ก่อนนะตอนนี้ปวดขี้อ่ะ
โอเค นี่เธออืดต่อหน้าเราเลยเหรอทำไมไอ้นั่นเธอเล็กจังอะ
ยังไม่ออกศึกอ่ะ
ฮะ ใช่เหรอ
มันยังไม่ออก
ไอ้นั่นเธอเหมือนหนอนน้อยเลยอะ
โอ้โอ้ยปวดแป๊บนึงก็เสร็จแล้วล้างตูดให้ด้วยดิที่รัก
ไม่เอาก็ล้างเองดิ
ล้างตูดหน่อยดิ
เป็นแฟนนะเว้ยไม่ใช่เป็นคนใช้
ไม่ได้หรอ ล้างตูดเลยดิ
ไม่เอาสกปรก
ล้างตูดหน่อยนะ
นี่ไงล้างตูด
โอ้ ปะ
ใส่รองเท้าเลยเหรอยังอยู่ในบ้านอยู่เลย
หอมหน่อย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 
มา
อืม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 
อะไรของเราเนี่ยฮะ
พอเหอะไปหาเพื่อนๆกันดีกว่าเดี๋ยวไปลองรถเลยเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวไปเอาจิบรองเท้าก่อน
จำทางออกไม่ได้
อ๋อทางนี้
เดี๋ยวไว้วันหลังจะซื้ออะไรมาทำให้กินนะ
ใส่รองเท้ายังโอเคอยากกินชาบูอ่ะอ๋อมืดแล้วไปหาอะไรกินข้างนอกกันดีกว่า
ถ้าเธอเป็นดอกไม้ส่วนฉันเป็นได้แค่พื้นดินถ้าเธอเป็นก้อนหิน
ถ้าเธอเป็นก้อนหิน
ฉันคงเป็นได้แค่สำลีนั่งมองดูท้องฟ้าคืนนี้ดวงดาวสวยเหลือเกินจนทำให้คิดถึงเธอคนเดียว
ก็พอนะ
ก็ร้องไห้อะอารมณ์ดีอะแล้วพวกพี่ๆเขาอยู่ไหนกันบ้างอะ
ฮะ
เขาอยู่ไหนกันบ้าง
อยู่วอร์โซนมั้งเดี๋ยวไปดูที่วอร์โซนกัน
ฝึกต่อยให้บ้างดิสอนสอนต่อยหน่อยดิ
ซ้อมมวยเหรอ สอนมวยปั้มไปอย่างเดียวอ่ะ
ตลก
รู้จักมวยปั้มปะ
ไม่รู้จักแล้วก็ไม่อยากรู้จักด้วย
โอ้ความรักเจ้าเอ้ยยังไม่เคยใครอ่ะเฮ้ยสวัสดีครับพี่ขาว
หวัดดีหวัดดี
แฟนผมมาพี่
ใช่เหรอเป็นแฟนกันแล้วเหรอใส่เสื้อคู่ด้วยวะเอาวะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมเป็นแฟนกันแล้วครับ
เป้าดูเปียกๆนะทำอะไรมาวะน่ะ
บอก อ๋อ
จะบ้าเหรอ
มัน เอาผมมึงขี้มาพี่มันเลอะกางเกงหน่อย
อ๋อ ก็ถามดูก็เห็นมันเปียกเป้าเปียกๆก็เลยถามไปทำอะไรมา
ก็ ก็พี่อยากรู้ไหมใครบอกใครบอกอะไรให้ก่อนอ่ะใครขอใครเป็นแฟนก่อน
ใคร
บอกเขาไปทีหลัง
อะไร
บอกเขาไปสิเอ้าเขินทำไมอ่ะ
เอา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 
อยากเขิน
ก็ที่รักก็แหละขอเขาเป็นแฟนอะ
เขินแล้วชอบใช้กำลังอ่ะบอกเขาไปสิ
แล้วนี่ทำไมถึงรักกันได้เนี่ยฮะ
บอกไงแล้วแบบ
ในในที่สุดก็เป็นผัวเมียกันจริงๆสักทีหลังจากที่ไอ้
ไม่ใช่ผัวเมียก็เป็นแค่แฟนยังไม่ถึงขั้นนั้น
หลังจากที่ไอ้หวังเรียกผัวเป็นเมียมาตั้งนานคราวนี้ก็ได้เป็นผัวเมียกันจริงๆละ
บอกเขาไปดิ
เอาหวังหวังลองมาเป่ากับพี่หน่อยดิ
ได้ครับเออบอกเขาไปดิ
ไม่ต้องถึงหวังหรอก
บอกเขาอ่า
โอ้มาดิมาดิมาดิ
อ่าอ่าอ่าจะไป
<laughs>
สู้นะที่รักเขาจะช่วย
ถ้าเขาแพ้อะ
เขาไปที่รักก็คือที่หนึ่งในใจเขาอยู่ดี
วันนี้เขาไม่ได้ฝึกเลยอะ
สู้ๆนะเอาใจช่วยเอาเลยหมัดแรกจ่อให้ผู้หญิงก่อนแล้วกัน
เหม่อเหม่อ
ไม่ต้องเรียกพี่หรอกพี่อะพี่หลง
อุ้ยหลุด
ใช่ เดี๋ยวดูคู่นั้นอยู่
เอามาดิหิวตีนหิวตีน
เดี๋ยวรอดูคู่นั้นเสร็จก่อน อ่ะ
อ่ะ
เอ้ขาวพี่ เอ้ขาว
พี่ยอมพี่ยอมผู้หญิงเฉยพี่ยอมผู้หญิงเฉย
นะแค่ยอมไว้ก่อน